ครับผม นี่ตัวนี้ เอาเครื่องมาสูบครับผม ตื่นเช้ามาผมเอาเครื่องมาสูบไว้ พอฝนตกเมื่อคืนนะครับ เอาเครื่องแบกเครื่องมาสูบ ผมสูบไว้แล้วก็ให้พ่อมาเบิ่ง พ่อเราก็เลยเป่งน้ำนำแล้วก็ลกมันออกเลยครับ บัดนี้ผมก็มาเอารถไถไปแก่มัน ผมมาช่วงประมาณ 11 โมงกว่าครับ น้ำบกหมดแล้วครับ บกหมดแล้ว บัดนี้มันตกมาอีกตอนบ่าย 3 เนาะ โอ้ บ่าย 2 ครับ ตกบ่าย 2 น้ำขึ้นมาเท่าเก่า โอ้ เรียบร้อยเลย คักโพดฝน ถ้าเพิ่นได้ตกเพิ่นก็ตกคักเลยเด้ หัวก็ ปีนี้หัวดีครับผม เพราะว่าตอนเช้าถึงฝนสิแล้งหัวก็โอเคงามอยู่ แต่ก็แบบนี้นะครับ <laughs> มันอะไรเนี่ย ฮะ
มันลอยน้ำ
มันลอยน้ำใช่ไหม ถอนง่ายอยู่เด้ ถอนง่ายอยู่ ถอนพรุ่งนี้ทั้งวันก็เต็มแล้วรถ แล้วสิลกมาถอนแต่ที่นี่หัวหน้าแล้ววะ ได้ยินแล้ววะ ที่จะมาไล่ผมถอนแต่ที่นี่หัวหน้าแล้ววะ พรุ่งนี้ก็จะมาถอนช่วยนะ จะไปถอนตรงนั้นออกจากขี้ตม ถอนออกจากตรงน้ำท่วมนะ ตอนนั้นเอาไว้รถไปถอนนะ <laughs> ถอนมันนั้นไม่ไหว มันถอนยากตัวนั้น ถอนยากก็อันนี้เลย ตัวนี้หัวมันสั้นเนาะ ต้นหัวยาว ต้นหัวยาวไง หัวแบบโอ้โห บ่อยากพากเลย มันหัวยาวครับ
ถอนแล้วก็ล้างน้ำ
ถอนแล้วก็ล้างน้ำ
มันสะอาด
มันเลยทีเดียว โอ้โห นี่วะ นี่สุดยอดเลย คันมันบ่แดดแบบนี้มันก็ถอนบ่เมื่อย คันมันแดดเลยที หัวกำลังงามเลย เบิ่งหัว บ่หนาเลย ตัวสิถอนอาทิตย์หน้าเอง ฝนฟ้าพัดมาก่อน มันน้ำหยด 4 เดือนเรา ถึง 4 เดือนยังนะ ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว มันก็รุ่นนี้เลยเนี่ย ใบมันเริ่มร่วงแล้ว ใบมัน นี่ มันร่วงแค่บางต้น ไม่ตัดต้นอะถอนง่ายนะ ตัดต้นมันไม่มีหม่องจับนะ มันเลยต้องออกแฮงหลาย
เนี่ยต้นงามอยู่เด้อ
ต้นใดอยู่นี่นะ คิดจะปลูกอยู่บ่
ไม่รู้
ดูก่อนอีกอาทิตย์นึง แต่ดีวันนี้ก็จะปลูกแล้ว
เก็บไว้ก่อนไง เก็บต้นไว้ก่อน
ก็แบบ ถ้ามันท่วมก็เน่าไป แล้วค่อยไถปลูกใหม่ ช่วงตุลาเนาะ ช่างมันนะ
เอาต้นมันไว้ก็ได้เถอะ
ฮะ
ต้นมัน ปลูกกับต้นมันก็ได้เถอะ
เออ ทำไงเลย นั่น นู่น ของเราดิ โอ้ย มันสิโลกขึ้นนี่บ่อยแม่เอ้ย โยกจนปวดหลัง
ขนาดนี้มื้อนี้แม่เราไป เราไปลองดึงเบิ่งมันยังบ่ขึ้น
แม่นนะ ตอนไหนดึงแล้วก็ลงไปดึงกัน เออ บ่ขึ้นแล้ววะ ให้เราเก็บตัวที่อ้ายดึงตรงไว้ อ้วนเนี่ย